ครับสวัสดีครับวันนี้สวนมารวมของเราจะมาดูต้นมะละกอฮอลแลนด์นะครับ ที่เราปลูกไว้ ดูมะละกอฮอลแลนด์ครับดูต้นนะครับ ก็ปลูกไว้หลายต้นนะครับ ปลูกแบบผสมผสานหลายๆอย่างนะครับ มาครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีเก็บมะละกอฮอลแลนด์ไปบ่มนะครับ ก็นี่นะครับสังเกต มะละกอที่จะเก็บได้ต้องเหลือง สักนิดก่อนนะครับ ให้เหลืองมากกว่านี้อีกนะครับ ก่อนจะเก็บไปบ่ม ถ้ามันเหลืองมากกว่านี้แล้วเราก็เก็บไปบ่มแล้วก็ไปทิ้งไว้เฉยๆไม่ต้องบ่มอะไรนะครับ เก็บออกไป บ่ม คือไปตั้งไว้เฉยๆไม่ต้องบ่มแก๊สบ่มอะไร มันก็จะสุกนะครับ ถ้าเราเก็บลูกดิบแบบนี้ มันจะไม่สุกหรือสุกก็ไม่หวาน ก็มาดูต้นอื่นนะครับ ที่เราปลูกไว้ ก็ปลูกไว้เยอะพอประมาณนะครับ โอ้มาดูต้นนี้ครับ เล็กมากเลยนะครับ โอ้โห ต้นเล็กมากครับ แต่ว่าดก นี่พบสูงกว่าต้นมะละกออีกนะครับ ก็ดูนะครับ ปลูกไว้หลายต้นนะครับ ครับก็จบ วิดีโอแนะนำแค่นี้ครับ สวัสดีครับ